พี่แขกไม่ได้พูดเรื่องนี้เพราะพี่แขกจะปกป้องแพทองธาร พี่แขกกำลังปกป้องสิ่งที่พี่แขกต่อสู้ด้วยตัวเองมาตลอดชีวิต นั่นก็คือพี่แขกเรียกร้องให้ผู้หญิงหยุด desexualize ตัวเอง แล้วก็ proud ที่จะ sexualize ตัวเอง และการ sexualize body หรือการเปิดเผยความเป็นแม่เป็นเมีย การกระเตงลูกไปทำงานด้วย ไม่ผิดค่ะ เราไม่จำเป็นต้องสูญเสียความเป็นผู้หญิงของเราเพื่อจะเป็นนายก
อืมอืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องซ่อนความเป็นแม่ของเราเพื่อจะเกณฑ์ respectability ของเราในฐานะที่เป็นนายก แล้วพี่แขกไปพี่แขกไม่ได้เพิ่งพูดเรื่องนี้
อืม
ย้อนดูหนังสือพี่แขก ส้นสูง Snow White Lipstick พี่แขกก็พูดเรื่องนี้ ทำไมเป็นส้นสูง Snow White Lipstick เพราะพี่แขกบอกว่า Snow White รองเท้าส้นสูง lipstick คืออาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงและพี่แขกจะไม่มีวัน give up สิ่งดังต่อไปนี้ เพียงเพื่อฉันจะต้องดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ใส่สูทแล้วก็ทำตัวให้มัน masculine นิดๆเพื่อให้โลกรับฉัน
อืม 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 คือในในที่สุดสำหรับพี่อั๋นก็คือจบแค่ว่า ช่วยให้ดีช่วยให้ได้ ด้วยด้วยด้วยประสิทธิภาพสูงสุดแต่จริงๆเวลามันมีปัญหาแบบนี้เอ่อเกือบทุกครั้งอ่ะเราก็จะไม่เราก็จะรู้สึกว่ามันช้านะครับเพราะว่า เอ่อยังไงซะภาครัฐอ่ะมันก็จะมีความอุ้ยอ้ายกว่า กว่าแบบหน่วยงานที่ตัดสินกันได้ทันทีรถคันนี้เป็นรถของฉันฉันไม่ต้องทำเรื่องเบิกหรืออะไรทั้งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
คุณอ่านจำเรื่องที่เราพูดเกี่ยวกับ activist คนญี่ปุ่นที่มาเป็น activist เรื่อง food waste ได้ไหม
อ่าในในอ่าอ่า
Food waste คือเมื่อก่อนน่ะเขาอยู่ บริษัทเอกชนที่ทำอาหารกล่อง แล้วมีสึนามิที่ฟุกุชิมะ แล้วเขาต้องการส่งอาหารกล่องไปช่วยผู้ประสบภัย
อืม
แล้วปรากฏว่าโดยระบบราชการน่ะต้องตรวจต้องเอาอาหารไปตรวจอย.ทุกกล่อง ตรวจอะไร
อ่าอ่าอ่ากว่า
ตรวจความปลอดภัย
กว่าจะส่งไปได้
มาตรฐานอาหาร ก็เลยส่งไม่ได้
อ่ากว่าจะส่งไปได้
แล้วก็ของเน่าเสียเยอะมาก คือคนเนี้ยเขา frustrate กับระบบราชการญี่ปุ่นที่ทำให้เกิด food waste จากการที่พอมีภัยพิบัติแล้วเอกชนส่งอาหารไปช่วยเหลือ
อืม
แล้วมันไปบูดอยู่อีกขั้นตอนตรวจไอ้คุณค่าทางอาหารสารอาหาร
ตรวจอยไม่ทัน
แล้วก็ตรวจความปลอดภัยผู้บริโภค
อืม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 คือ
ตามโปรโตคอล
คือคือผมไม่ได้บอกให้เรายอมรับโปรโตคอลนะครับมันก็ต้องหาวิธีซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยจากการที่เราเร่งแล้วก็สะท้อนปัญหากันเนี่ยมันเร็วขึ้นละแต่ถามว่าเร็วพอหรือยังก็ยังหรอกเราก็คงจะใจร้อนกว่านี้โดยเฉพาะคนที่มันเดือดร้อนอ่ะมันคงนับวินาทีเลยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอีกวันนึงอีกวันนึงอีกวันนึงเหรอนะครับอ่ะ
แล้วไม่นับว่าอาหารที่ไปช่วยก็ต้องฮาลาลด้วยนะคุณอั๋น
อืมอืมอืมครับ
ในพื้นที่ ที่แตกต่างทางศาสนา
ใช่ ครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ